สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ
เดี๋ยวนะไปรถเขา
ค่ะอืมค่ะตอนนี้ก็ลุงช่างนะคะ
มาทำอะไรกัน
มาถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายทำไม
เอาก็ถ่ายนะคะ
หืมถ่ายเพื่อ
ถ่ายเพื่อไปลงคลิป วันนี้ไม่กินข้าวบ่ กินอยู่บ่ข้าวมาเนี่ย
พ่อนาส่วนเอาแต่เอาเข่าเนาะสู่
ไม่ได้เอาข้าว เอากินข้าว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
คลิปคลิปตาโสด
เฮ็ดเฮ็ดไอ้ส้มตำต้มหน่อไม้ไปสิ
เอาก็เจ้าจะกินแบบนั้น ไปหาซื้อไก่แล้วมันไม่ได้มื้อนี้น่ะมื้ออื่นยังกินมื้ออื่นยังไปตลาดวานอน มันไม่ได้ มื้ออื่นนะเขาจะไปกับเจ้าไปส่งนักเรียนแล้วเขาก็จะไป
ชีวิตยูทูบเบอร์นะพวกเนี้ยพวกถามอื่นหยังอยากกินตอนแลงก็ไปแล้วตอนบ่ายก็พากันออกไปซื้อแล้วแหละเนาะ
ซื้อ เอา ไม่ได้เพื่อกินข้าวตอนแรก
รถก็มีวันนี้
เออรถก็มีหยังก็มี
เอาไปสเปลเฮา
โอ้ย่านไหม
ไปแล้วมีความร่วมมือเลย ส่งตัวเอง เอาให้ลุงฟื้นดีกว่า ให้ความร่วมมือกว่า วันอาทิตย์
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ก็นะ
พี่ อันสองนี้บ่คือบ่ทะเลมาเบิ่งค่อยพี่บ่คือพี่ไปเบิ่งผู้เจ้าบ้านนี่โอ
เอาตะปูมาตอกตะปู
้ ไปละไปเลยบ้านนี้
ตะปูที่
อ่ะ
ปูนตะปูนะฮะมีอยู่ตะปูธรรมดา ก็เห็นอยู่ในคู่
ตายบ่
ไหว มันก็ฮอดพ่อหมดแล้ว
ครับแล้วมั้ย
ในคู่นะ เราบ่ทันง่ายหรอกเนาะคู่เลย
ยังไม่ได้เพิ่นย้ายดอกอยู่หันละหนีบเสื้อตะขอ
ลุงมันแน่นแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบนไหม ต้องรอดูก่อน
อะไรนะ
มันสูบแล้วมันแน่นแล้ว แต่ว่ารอดูอีกสักพักหนึ่งก่อน ว่ามันยางมันนี้ไหม
ยืมจะไปสะไปสูบมันนะให้แอดมินน้อย
มีนมานี่เร็ว
เออ
อ่ะเออเมน
ซื้อซื้อไว้ตั้งแต่กกอกแล้วนะ
มาถามาถามลุงว่าลุงทำอะไรนี่
มาช่วยลุงทำงานเร็ว
มาช่วยลุงทำงานเร็ว
ไปไปช่วยเร็ว
ช่วยลุงทำงานลุงทำอะไรถามลุงเร็ว
เดี๋ยวเรามาต่อตรงที่ลุงกำลังทำ
ถามลุงลุงทำอะไร
ศาลพระนะคะ
ไปเร็วไปดึงเหล็กอันนั้นออกมาเร็ว
เอาไหนที่สูบแล้วลูก เอามาไว้ให้ย่าชิลูก ให้ย่าชิยืมต่อเลยไป
เอาไปสูบมันนะให้มินน้อยนั่นแหละ ตุ๊กตาล้มลุกนะ
แบกมาแล้วแบกมาแล้ว
คิดอยู่ว่า
มาแบกมาจริงๆ
แบกมาแล้ว
เราจะก่อบล็อก ก่อบล็อกจะง่ายกว่าไหม
บอก
เออ ลุงจะใส่ไม้บอก
ก็บอกมันกันเนี่ยโอ้มาให้แล้ว
ถ้าใช้แบบตั้งมันต้องคิดหลายอย่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเป่าลูกเดี๋ยวค่อยไปเป่า ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเป่าเดี๋ยวนะเรา
ลุงช่างจะทำอย่างไรดี
แบบทีปูนแตกอีก
ไปเป่า
จะทำอย่างไรดีคิดคิดคิด
ฮะ ค่อยนำว่าก็บอกดีกว่า
ก่อบล็อกมันง่าย
เออ คอยก็ว่าก่อบล็อกเลยง่าย
แมน
ก่อบล็อกมันง่าย
เอา อืม ก็บอกมันง่ายตั้งตั้งขึ้นเลย
ง่ายกว่านั้นแหละ
เอาเราเอ็ดง่ายได้อเฮาจะเอ็ดยะ
ถ้าก่อบล็อกมันง่าย มันได้เร็วด้วย
อืม เออแม่
วันนี้เสร็จเลยแต่ถ้าทำแบบนี้ทำแบบก็วันหนึ่งเลย
อืม
แล้วทำแบบ
จะว่าง่ายก็มันแล้วแต่ช่าง
มีนเดี๋ยวมันพังลูก
เอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
มันหนีบมือเด้ อ เออเพิ่นจะดื้อเด้อดื้อเด้อ ส่งมาอยู่บ้านกกอกได้
เดี๋ยวพังนะลูกนะ
ไปอยู่กับเบ๊จอยพุ่นได้
เดี๋ยวพังนะไว้ใช้งานลูก
เฮ้ชยโยได้เห็นว่าละมืออยู่ในเมจอย ชยโย
มิน มิน
ให้ไปอยู่กับเบ๊จอยเด้
แม่จอยว่าแม่จอยว่ายังไงนะแม่จอยจะมาบ่มินเว้านะ
มินจะไปอยู่กับเบ๊จอยไหม มินจะไปอยู่กับเบ๊จอยไหม
ย่าอาชีโทรหาแม่จอยสิ
เสียงวัวค่ะ
แม่จอยทำไมไม่เอาหนูกลับไปด้วย
บอกให้ไปช่วยนะเออ
ไปไปช่วยลุงเร็ว
ไปไหม
ไม่เอาไอ้ไอ้นั่นนะที่เขาให้มาสูบลม ใส่ในถึงในเกิดหามันสิก็ถึงทาง
โอ้บรรยากาศฝนจะมาแล้วนะมืด
เนาะคือฝนละมาแล้ว
มันมาจากต่างแดด
เปรี้ยวบอก
เปรี้ยวไป
เขาหันผัดถามผัดว่า อะไรนะ
เสียงวัว
เสียงงัวร้อง
เลี้ยงวัวที่ไหน วัวที่ไหน
ถ้ากลัวแบบมันไม่อยู่นะถ้าทำไม่แข็งแรง
อันนี้นะบอลุง
อืม
นู่นมันอยู่ทางนู้นคุณ นู่นมันอยู่มันกินหญ้าอยู่นู่น นู่นคุณ ไปจะบอกท่ายางของเดิน ไปย่างไปย่างไป ย่างไปไปไหนย่างไป
อ้าว
ย่างไป
ร้องอีกแล้ว
ย่างไป
ฝนมาแล้วเนาะ ฝนมาตอนบ่าย
สีมันนี้ก็สีงามนะสีส้ม
เดี๋ยว
ว้าวนะแม่เคยเอาไม่ไปซื้อ
เดี๋ยว ไม่คุยอะไรกันเลย
นั่นแหละเขาเบิ่งตากันนี่ <laughs> เบิ่งตากันนี่แหละ
ย่า
ไอ เอฟ ซี เอิร์ธคลิปนี้คลิปใบ้ <laughs> วางแผนลุงวางแผน
กำลังคิด
จะเอาบล็อกดีหรือว่าเอาอันนี้ดีเขาก็ว่าบล็อกน่ะล่ะที่เจ้า
เออกำลังคิด กำลังคิดวางแผนว่าจะ
เห็นว่าบล็อกมันก็เอาบล็อกน่ะล่ะก็หึน
ทำอย่างไร อืม
ให้เขาไปแก้คือ
ย่าจีเห็นไหมสองสายตาเลย
เออนั่นนะ ส่งสายตา
ลุง
ว่า
ลุงสิบห้าแล้วเนี่ย ลงเนาะเอออาเปรี้ยวไปลงให้แกเด้อ
ลงอะไร
ลงเนาะ
พูดเรื่องอะไรกันคะ
หัวข้อ
หัวข้อว่า
ปิดก่อนปิด หัวข้อ
นี่คือกินข้าวคำใหญ่เนาะ กินข้าวคำใหญ่เมื่อวานนี่ไม่ได้ขอคืนยา
เหมือนยาชีพ
ไม่ได้คืนยาป่านนี้ กินแดกเอาแดกเอา จนแขน
เป็นการนั่งคิดวิเคราะห์นะ
ว่าจะเอายังไงด
ออกออกแบบนะว่าจะทำอย่างไรดี
ี
เอาแบบไม้หรือแบบกอบล็อกดีเนาะ อืม ก็อยู่ที่การตัดสินใจของลุงช่างในงานนี้
คิด ไม่ได้พูดว่าสวย